แก๊งไหนที่เราสามารถติดต่อได้ป่าวะแป๊บนึงนะ
ถ้าตอนนี้นะแต่ปัจจุบันอะติดต่อได้แต่คุยอะ
ครับแอดมินครับ ครับ เอาลุงมาอย่างนี้ลุงไม่โดนกระทืบเหรอครับลุง
จะหมดยังอ่ะ เอาเต็นท์ป่ะลุง
ไม่ไม่มีก็มียังมีใครอยู่เดี๋ยวกูแอบก่อนแป๊บนึงนี่เจอแอบตรงนี้
หลอดจะหมดยัง ไม่ลุงมีมีหลอดเปล่าจะไปซื้อเต็นท์มาลี
ไม่มีไม่มีไม่มี
มาไปซื้อเต็นท์นะ
ไปเดี๋ยว
ครับแอด
ลี
เปิดแล้ว
มินครับ
นี่เลยนะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เออลีนี่เลยลีนี่
ครับ แอดมิน ครับ
แอดมินอยู่ไหมครับ
ได้ยินหรือเปล่าครับ
แอดมินอยู่ก็ตอบสิ
ครับ โอ้ยโทษครับโทษครับ
แอดมินเขาจะจับผมมาล็อก
คือ คือบางบอลโดน Breaking Story ครับโดยโดย ที ซี
โทษครับเฮ้ย
ครับก็คือว่าผมเนี่ย
เอายศเหรอ
มีเรื่อง ผมมีเรื่องกับแก๊ง ประมาณวันเมื่อวานนี้ก็คือแก๊งผมเนี่ยเขาไปปล้น ไปปล้นมา แล้วหลังจากไปปล้นมาเสร็จอ่ะมันก็จะเปลี่ยนชุดไม่ได้ใช่ไหมครับพี่ไข่ มันก็จะเปลี่ยนชุดไม่ได้แล้วเวลานั้นตำรวจมันไม่พอแล้วมันก็เลยเลิกปล้นแล้วมันก็ไปเลี้ยงหมูพอไปเลี้ยงหมูเสร็จปั๊บมันไม่ได้คือถ้าจะปล้นอ่ะต่อให้ตำรวจมันจะครบอ่ะก็ต้องมาบอกก่อนว่าเอ้ยกูจะปล้นมึงนะแล้วก็ต้องรอแบบห้าวิแต่เนี้ยแก๊งผมกำลังเลี้ยงหมูอยู่และมีอาซาเวดครับวิ่งมาแทงเลย ลุมแทงเลยครับ แล้วก็บอกแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาคิดว่าเป็นโจรทั้งทั้งที่ยืนอยู่ห่างกันแล้วก็ไม่ได้วิ่งไปหาเขาด้วยครับ คือเหมือนยืนเลี้ยงหมูและเก็บรถด้วยนะเก็บรถไปแล้วด้วยโจรที่ไหนเก็บรถอ่ะ เขาก็อ้างว่าเป็นโจรเขาก็มาเอาเลยครับมากระทืบเลยอ่ะ อืมแล้วผมก็มีเรื่องประมาณเนี้ยคือมันซื้อได้อยู่แล้วมีหลายเรื่องด้วย แล้วผมก็เลยไปไปบอกกับทีซีว่าผมสามารถไปซื้อเรื่องเล่นได้ไหมระหว่างเนี้ย ก็คือเล่นกับอ่าแก๊งซาเวด แต่ทางทีซีอ่ะเขาบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าเขาอ่ะจะมายอมให้แบบไดมอนด์เฮดอ่ะ มาตัดขาแก๊งที่กำลังตีกับ เจ เค อยู่อ่ะ ไม่ได้เขาบอกเนี้ยก็คือไม่ให้เล่น
คือ
ต้องพูดพูดคุยได้อย่างเดียว
คือถ้ามองแบบเป็นตามหลักความจริงนะครับคือมันแบบมันไม่สามารถเบรกแก๊งอื่นๆให้พยายามไม่เล่นกันได้ได้ด้วยเหรอหมายถึงแบบแค่ตีกับผมแก๊งเดียวเนี่ยนะแก๊งอื่นๆมันก็ต้องได้เล่นกันถูกต้องไหมครับแล้วในกฎประเทศมันก็มีบอกอยู่หรือเปล่า
ไม่แต่แต่ทีซีทีซีบอกว่า
ทีซี
ถ้าผมตีก็คือมีปัญหาเขาอ่ะเขาบอกว่าบางบอลอยากมีปัญหาเหรอครับเขาบอกเนี้ย ผมถ้าผมตีผมก็โดนทีซีเลยครับพี่
มันมันก็ตีได้ครับ มันก็ตีได้นะครับ แต่ว่า
ใช่เพราะว่าผม
ก็ก็อย่างที่ ที ซี บอกแหละว่าก็อาจจะมีปัญหากับ ทีซีได้
ใช่ใช่ใช่อันนี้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 กูกูมองว่าโอเค
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เบรกบอกว่าห้ามตีนะ
เออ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 อ่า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 อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริงอ่ะ
ถ้าในมุมผมอะนะ
ใช่แต่เขาแต่เขาบอกห้ามตีแล้วก็ถ้าผมตีก็มีปัญหาเขาไงแบบเขา
อ่าไม่ไม่แต่ว่า
เอาก็
ก็จะปลดผมออกไง
อ่า
เราก็ตีได้ไงเราก็ไม่ได้บอกว่ามันตีไม่ได้หรือเปล่า
ไม่แต่ทีแต่ทีซีมีมีมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับบางบอลนะ อันนี้ขอถามเลยอันนี้มันจะทรงมั่วปะฮะอย่างเช่นอ่ะผมผมอยู่เงี้ยแล้วมีแก๊งจะตีกันอยู่แล้วผมบอกเฮ้ยมึงห้ามตีแก๊งนี้นะ เท่ากับว่าผมไปมั่ว story กับแก๊งเขาหรือเปล่าอันเนี้ยถามในมุมของของ
แต่ว่าอันนี้ต้องน่าจะต้องถาม ที ซี ครับลุง
เขาบอกว่าแก๊งอยู่ใต้ทีซี
เพราะว่า ต้องถามว่าบางบอลเคยมีเรื่องอะไรกับ ที ซี หรือเปล่า ที ซี เขาถึงห้ามแบบนั้น
เออไม่มีปะบอล
ไม่มีนะผมไม่มีอะไรเลยครับผมก็ยังอยู่ในสถานะปกติทุกอย่าง
อืม ไม่มีก็เฮียแล้วมี <laughs> เขาสงสัยมึงไงว่าช่วยกูหรือเปล่า <laughs> คุยอาจจะอาจจะได้ชนะก็ได้ลองคุยไปก่อนไม่รู้เผื่อได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคุยก่อน มีข้าวปะ
ไม่มีเลยเซิร์ฟ
เอาข้าวไป เออเอาไป แล้วลุงไม่เข้า
แต่คือผมตีได้แต่ผมจะโดนทีซีไงพี่ใครไปจะไปสู้กับปืนกลน่ะผมจะเอาอะไรไป
อ่าก็จริงด้วยนะก็จริงด้วยนะเท่ากับว่าแบบเออพวกนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยก็เหมือนแบบตำรวจขู่อ่ะเหมือนตำรวจขู่อ่ะ
ใช่ ก็เหมือนตำรวจขู่อ่ะใช่ ถ้าเกิดถ้าอ่าถ้าผมผมตีได้ก็จริงครับแต่ผมตีไปปุ๊บแม่งเอาฮอมาบินโฉบเอาปืนกลไล่ยิงผมเนี้ยอาวุธผมหายทำไงอ่ะตั้งค่าหัวผมเนี้ย อืม
เพราะว่าเขามีเรื่องกันสองแก๊งไงไม่ได้เกี่ยวกับทีซีไงฮะ
ใช่ งงตรงนี้แหละเพราะถ้าถ้าผมตีอะผมเข้าใจว่าผมตีได้เพราะมันมันคือมือผมอยู่แล้วอาวุธผมแต่ถ้าแต่ถ้าผมตีไปปุ๊บแล้วใครจะรับผิดชอบผมแล้วทีซีมันมา
เออไม่มีทางรู้ว่าไอ้บอลแอบช่วยยังไงไม่มีทางรู้
มาลงมาเล่นด้วยผมอะ
อันนี้เราต้องคิดเองแล้ว ใช่เราต้องถามที
ผมถามแล้ว
ซี ด้วย
ผมถามแล้วเขาบอกเหตุผลว่าจะปล่อยให้แก๊งที่เขากำลังแบบเอาไปตีกับ เจ เค อยู่อะคือเขาพูดเชิงว่าจะมาให้ไดมอนด์เฮดมาขัดอะมันไม่ได้ คือเหมือนผมดึงดึงออกมาแก๊งหนึ่งอะมันไม่ได้
แต่ แต่เราก็ทำได้หรือเปล่า
แต่เราก็ทำได้แต่เราก็จะโดนปลดไงพี่
เรากลัวหรือเปล่าล่ะ
โอ้โหพี่อาวุธผมไม่ได้บาทสองบาทมันไม่ได้มาตีช่วยผมนะไอ้แดนนี่อ่ะ
เออก็ก็ต้องฟัง
เออ
แต่มันก็ไม่ได้บอกว่าตีไม่ได้นะ
แม่ง
แอดมินเอียงแล้วไอ้เหี้ยทีซีแล้วกับแอดมินไอ้บอลไอ้เหี้ย
เออจริง เขาเขาเขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าผมตีอ่ะเขาก็จะ ไอเนี่ยถ้าผมตีเขาก็จะแบบมีปัญหากับผมอ่ะ ใช่ใช่ใช่ อาจจะเป็นอย่างนั้นรอจบก่อนเงี้ยแต่คือตอนนี้มันไม่ได้ไง
มันไม่มีทางจบหรอกผมให้เลยหกเดือนเอาดิ
ใช่แล้วคือคือประเด็นอะ
ผมผมสัญญาด้วยไม่จบ
คือมัน มันมันไม่อ่าผมจะอธิบายอย่างนี้พี่ก็คือเขาไม่ให้ตีใช่ไหมเขาไม่ให้เราตีกันให้เราร่วมมือตี เจ เค แต่เรามีปัญหากันแล้วผมถามเขาไปแล้วว่าแล้วถ้าเกิด เจ เค เรื่องแบบเนี้ยเรื่องเนี้ยมันจะจบเมื่อไหร่ผมถึงจะได้ตี เขาตอบผมว่า ก็จนกว่าเขาจะยอมแล้วผมก็บอกว่าแล้วถ้าเจ
คนเดียว เหี้ยเยี่ยวแตกเลยสัตว์
เค ไม่ยอมล่ะเขาบอกว่าก็จะตีแบบก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วแก๊งใน ก็เบรกสิพี่ตีไม่ได้อ่ะ
นี่ขนาด เจ เค ยังตีกับ ที ซี เลย
มันคนละกรณีหรือเปล่าผมยอมรับผลที่ตามมาได้แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะยอมรับได้นี่แอดมิน
ก็คือผมจะเสนอผมจะผมจะพูดให้พี่เข้าใจพี่พี่ฟัง ก็คือตอนเนี้ยเหมือนเขาเบรกแก๊งทั้งประเทศเพื่อมาตีกับ เจ เค แก๊งเดียวและแก๊งที่ต้องการตีกันเองอ่ะคือต้องรอเหรอครับ
อืม
คือเขาไม่มีปัญญาที่จะจะหยบ เจ เค อ่ะเขาเป็น ที ซี นะครับ แล้วทำไมต้องมาเบรกพวกผมวะพวกผมจะตีกันอ่ะ ผมคุยแล้วเขาแดนนี่พูดกับผมนี้ว่า คืออยากมีปัญหาตอนนี้เหรอครับเขาบอกผมอย่างเงี้ย เออ ผมก็กลัวดิเดี๋ยวแม่งเอาปืนยิงผมอ่ะ โอเคไข่หวานทีซีโอเคผมรู้แล้วโอเค
เราก็ต้องไปคุยกับ
นั่นแหละ
ที ซี หรือเปล่า
พี่เดี๋ยวพี่งั้นพี่ก็รอดูเลย ทั้งเมืองจะไม่ได้ตีกันอีกหกเดือน เจ เค เขาไม่ยอมจบแล้วก็ต้องมาแบบเป็นเป็นแบบลูกมือลูกตีนให้ทีซีอย่างเงี้ยก็ไม่สนุกอ่ะก็เปื่อยอ่ะอ่ะก็รอดูอ่ะมัน breaking อย่างเงี้ย
ไอบอลพูดถูกนะ โอเค
ไม่เป็นไร
หลับ เหนื่อยมาก
ไปเยี่ยวกูบอกอยู่ว่ากูขอไปเยี่ยวแป๊บนึงกูปวดเยี่ยวกินน้ำบ่อย บอกอยู่ว่าไปเยี่ยว บทสรุปเป็นยังไงตะกี้เนี่ยไอ้เซิร์ค
ก็ นายกก็ยังคงสรุปให้ไปคุย ที ซี เอง ว่า จะเป็นยังไงต่อซึ่ง ที ซี มันก็สรุปมาอยู่แล้วว่ามัน มันจะเปลี่ยนคำตอบได้ยังไง
เออ
ไอ้บอลก็เลยบอกว่างั้นก็เดี๋ยวก็ดูแล้วกันเพราะว่า เจ เค เขาก็ไม่ยอมก็ประเทศก็เปื่อยแบบเนี้ยมา breaking แบบเนี้ยแล้วมันก็เดินออกไปเลย
อ่าก็จริง แล้วเราก็ทำแบบ
เออแต่ถ้าเราไม่จบเออถ้าเราไม่จบสักสองปีนี่คือคนอื่นไม่ได้เล่นเลยนะ
อ่า งั้นเรางั้นเราก็ไปเก็บอาวุธกันให้หมดไปแล้วก็เราก็อยู่ตลอดให้มันตีอ่ะ
เออ เออ
เออ
น่าดิ ผมก็งงเหมือนกัน
ตีอาวุธหายกูก็ถือถังน้ำมันอ่ะ
ทำไมถึงมีข้อพิพาทนี้ เออ
มันไม่จำกัดใบมาให้เล่นนะแต่ก็จอดไม่ได้เพราะเราอยู่ในเราไม่อยู่ในทีซี
เออ เออ
ไอ้เหี้ย
เราเล่นแบบ อยู่ในกฎที่ไม่มีกฎอ่ะ ลุงตอนเนี้ยเราเล่นอยู่ในกฎที่ไม่มีกฎอ่ะยังไม่มีนิยามในการเล่นของเราอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ปวดหัว ปวดหัวทั้งนายกปวดหัวทั้งทีซีอ่ะตอนเนี้ย
แต่กูเก็บไม่ได้กูรอกูรอให้สนับหายก่อนก็ได้แล้วกูก็ไปออกมาแค่นั้นเอง
เออ
จบก็สุดท้ายแล้วในกฎบอกว่ากูก็ต้องเอาอาวุธออกไปเล่นใช่ไหมล่ะก็ต้องหายก่อนอ่ะอ่ะกูหายปุ๊บกูไม่เอาออกมาก็ได้เพราะกูหายไปแล้วอาวุธใหญ่กูไงเนี่ยสนับบวกห้า
เออ เออ เออ
มาเชกูก็ออกมาไม่มาไม่มาไม่มาเชกูก็ออกมาเล่นแล้วนะเมื่อวานเนี่ยก็เกือบหายนะ
ไปฉายก็ได้ลุงไปฉายก็ได้
แต่ว่ามันจับทำอะไรกูไม่ได้เอง
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งมีคนทำข้าวแล้วแม่งกลิ่นเข้าจมูกอะเซิร์กอ่าหอม
ใช่เหรอ
เหี้ยหอมและหิว
ข้างบ้าน
ไม่ใช่ข้างบ้านไอ้เหี้ย
อุ้ย
ในบ้านนี่แหละหิวชิบหายเลยอยากกินมาม่าผัดมากเลยไอ้เหี้ย อ่า อืม
แต่แต่ลุงยังไม่มีใครเกมเลยนะยังไม่มีใครยังไม่มีใครเอ่ยเลยนะ ตำรวจช่วยได้ทุกเคสเลยนะรู้ปะเนี่ย
แบบนี้เป็นผลดีกับเรานะครับ เป็นแบบนี้เรื่อย ๆ ต้องมีแก๊งที่ไม่พอใจอีกเพียบ
หิว หิวมาก หิวมากๆ เสร็จยัง เซิร์ค เพื่อนเราใกล้เอ๋อแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันลากอยู่ที่ไหนวะ โอ้โหอยู่ในทีสี่เหี้ย ดูดิทุเรศชิบหายเลยไอ้เหี้ยอุ้มมือกระจอกไอ้เหี้ย โอ้โหโดนกันอื้อเลยอ่ะทำไมไปโดนกันอื้อกันวะ ทำไมโดนกันเยอะจังวะ
ไม่ไม่ยังไม่เอ่อสักเคสเลยลุง
ตำรวจกี่คนอ่ะตำรวจยี่สิบเจ็ด
ช่วยเราอะ ตำรวจช่วยได้ทุกเคสเลย
ยิงแม่งให้หมดอ่ะไอ้เหี้ยในนั้นอ่ะในทีซีอ่ะทีซีมันกระจอกหมามันคัดคนที่ไม่มีฝีมือเข้ามาอยู่เว้ยไอ้เหี้ย มีปืนแต่ไม่มีฝีมือมันก็แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยพวกตำรวจมันฝีมือ skill play กันเยอะกว่า จะไปสู้ตำรวจยังไงไอ้เหี้ยขนาดมีอะไรที่เหนือกว่าตำรวจมีปืนกี่กระบอกวะสามสี่กระบอกปะ
อืม
ยังโดนตำรวจยิงตายห่าเลยอะมึงลองคิดดูดิถ้าตำรวจมีทุกคนอะไอ้เหี้ยพวกนี้เหี้ยนี้ไม่กรี๊ดไปเลยเหรอ
ไม่เออใช่ไม่ได้มีทุกคนไม่ได้มีทุกคน โอ้ไม่ไหวแล้ว
อำนาจในการโกงก็คืออำนาจของ ที ซี ก็คืออาวุธที่เหนือกว่า ประชาชน แค่นั้นเอง
อืม